รับเป็นเสาหลักส่งเสียน้องต่างพ่อบ้านเก่ากรีนอัษฎาพรยังไม่พร้อมแต่งธันวายอมลำบากไปด้วยกันนับว่าเป็นนักแสดงอิสระที่มีฝีมือการแสดงทรงคุณภาพจริงๆสำหรับกรีนอัษฎาพรเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Club Friday Show เจ้าตัวก็ได้เผยถึงวิกฤตหนักที่สุดในชีวิตหลังคุณพ่อตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนหลายอย่างมากทั้งเรื่องสถานะการเงินที่บ้านเรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวและจุดหักเหที่สุดคือเรื่องความรักทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากแต่งงานเพราะอยากทุ่มเทเวลาให้กับคุณแม่อย่างเต็มที่จนกว่าจะจากกันไปพร้อมเปิดความจริงตั้งแต่รับบทรำนำในละครเรื่องกระเช้าสีดาเกิดเรื่องไม่คาดฝันหลายอย่างมากในชีวิตแต่รู้สึกดีใจในเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องของการแสดงถามนอกจากมีทนที่เกิดขึ้นแล้วยังมีครอบครัวอื่นๆเกิดขึ้นอีกเราเพิ่งรู้ในวันนั้นกรีนอัษฎาพรใช่ค่ะแต่จริงๆคุณแม่รู้มาก่อนส่วนหนึ่งแล้วด้วยค่ะแต่จริงๆกรีนก็รู้มาก่อนที่คุณพ่อจะเสียแค่ปีเดียวเองแต่เราก็ไม่ได้บอกคุณแม่ค่ะเรื่องครอบครัวที่เพิ่งเข้ามากรีนแฮปปี้มากๆที่กรีนมีน้องเพิ่มเข้ามาแต่เราก็ยังไม่ได้ไปดูแลเขาอะไรมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเราก็มีความฝันเนาะว่าอยากให้น้องๆมีชีวิตที่ดีเพราะตอนนี้แต่ละคนก็มีงานของตัวเองซึ่งพวกเขาโตแล้วค่ะห่างจากเราไม่กี่ปีเองค่ะถามในฐานะของคนเป็นลูกน้องกรีนบอกว่าแฮปปี้ดีใจที่มีน้องเพิ่มแล้วตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างกรีนอัษฎาพรตอนนั้นคุณแม่ก็เสียใจค่ะเพราะว่าในฐานะลูกกับในฐานะที่เป็นคุณแม่เราไม่ทราบจริงๆความรู้สึกคุณแม่ขนาดไหนเสียใจท่านคงเสียใจแต่ถึงขั้นไหนโกรธหรืออะไรอย่างนี้ไม่รู้จริงๆแต่ขอพูดในฐานะกรีนนะคะคือเราแฮปปี้ที่มีน้องเพิ่มอีก 2-3 คนถามว่าก่อนที่จะมาแฮปปี้กรีนมีโกรธอะไรไหมไม่โกรธเลยค่ะพอรู้ความจริงก็แค่ตั้งคำถามว่าทำไมคุณพ่อถึงไม่บอกทำไมถึงเก็บไว้ได้ขนาดนี้แค่นั้นเองสิ่งที่เรารู้สึกเสียใจคือเรารู้สึกสงสารน้องๆที่เป็นครอบครัวต่างแม่ค่ะว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรเขาก็คงเหมือนเราที่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนกันนางเอกสาวสุดสตรองกรีนอัษฎาพรเปิดใจในรายการแฉหลังพ่อเสียชีวิตต้องใช้ภาระ8หลักแทนคุณพ่อโชคดีที่มีแฟนหนุ่มอย่างธันวาสุริยจักรเคียงข้างแม้เป็นพระเอกแต่ยอมอยู่คอนโดห้องเล็กๆแค่26ตารางเมตรด้านแฟนหนุ่มธันวาสุริยจักรก็อยู่เคียงข้างมา 7-8 ปีไม่เคยทิ้งแม้รู้ว่าลำบากมาช่วยกันปลดไม่มีโอกาสไปใช้เงินฟุ่มเฟือย